Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับ Xbreaker game review วันนี้
ฮัลโหลโอเย
Xbreaker ไม่สบาย เอ้าไอ้
ฮัลโหลโอเย
อุตส่าห์จะแอบอ้าง
อะ วันนี้
แอบไม่ได้เลย
ก็อยู่เกม haxball แขกรับเชิญวันนี้ที่จะมาท้าไฟคือคุณคอปเตอร์นะไม่รีรอช้าอะไรกดสตาร์ทเลยมาใครได้เคลียร์ก่อน
ครับ ไอ้เวทเฮ้ยยังไม่ได้ตั้งตัว
เอ้ย เอ้ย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 ทำไรทำไรทำไรเอ้ยเอ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ย เป็นไงครับชื่อผมชื่อภู
โอ้ย เออมันเปลี่ยนยังไงอะคอป
ตัวเองได้ไง
มันเปลี่ยนยังไงอะ
เชีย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 
ไอตรงนั้นมันเปลี่ยนยังไงเหรอ
ฮะ
มันเปลี่ยนยังไงเฮ
ทับอ้วตารครับ
ย
ทับอวตารไง แล้วก็พิมพ์ไปที่เราอยากพิมพ์ได้แค่สองตัวนะอีอี
1-0แล้วเราจะไม่ยอมให้ขึ้น
โอ้ยใครมาพิมพ์อะไรแป๊บนึง
กว่านี้
แป๊บนึงขอดูกันเลยนะก่อน
อันนี้เราอ่อนให้เข้าใจไหม เออเอาเฮ้ยไม่เข้า
เติมพิมพ์กันเลยนะก่อนนะ
เออเรียบร้อยเอออ่ะอ่ะอ่ะ
ไอ้ควายบอกว่าพิมพ์กันเลยนะ เข้าใจไหมว่าคำว่าพิมพ์กาลีน่า
ไม่เข้าใจอ่ะ
เข้าใจไหม ว่าพิมพ์กาลีน่าอยู่ทักมาอยู่ได้
ก็อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งก็อย่าพึ่งไปตอบเขา เอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ทำไมคุณเป็นอย่างนี้ผมพิมพ์กาลีน่าอยู่อ่ะ
ไม่รู้สิ
ทำไม อุ้ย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 
นี่เบียดเบียดเบียดกระจาย
ฝุ่นเข้าตา ฝุ่นละ
เบียดกระจายเอาเฮ้ย
อองละออง
กดยิงไม่ได้
อุ้ย
เออลืมบอกวิธีการบังคับนะฮะก็ กด
W A S D ได้ไหมไม่ได้
ลูกศรลูกศร
ลูกศร
กดลูกศร แล้วก็
W A S D ก็ได้
ยิงก็ X กับ Space Bar จบ
แล้วก็ชิป
เอาเฮ้ย
เชิบอะไรก็ได้นะได้แม่งหมดอะ แต่ใช้จอยไม่ได้นะ
เออใช้จอยไม่ได้น่าเสียดายน้อง
เนี่ยถ้าใช้ได้นี่มันเลยนะเนี่ย
อุ้ย อุ้ยปั๊ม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 
ฟีฟ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เออ 3-1แล้วนะครับ
อะไรวะแม่งยี่โกง
เรียบร้อย 4-1โอ้โหดีใจเย้
ขอพิมพ์คำคำนึงแป๊บ ชัดเจนครับ ชัดเจน
ป่องอุ้ย
อะไรครับ A S H อะไร S H V อะไรครับ ระวังโดนยิงเข้าประตูนะ ช่วงที่เผลอ
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวอุ้ย <laughs> เข้าได้ไง
ตายห้ากันเลยทีเดียวเชียว
ระวังเด้อระวังเด้อโดนเด้
โดเรมอนโคนัน
อ
โคนันมาโรงเรียนผม
เดี๋ยวโดนเด้อ
โคนันมาโรงเรียนผม
อย่ามั่วเราก็อยู่เอ้ย
โอ้ เย่ โอเย่ โอเย่โอเย่โอเย่ โอเย่โอเย่
ว้าวเรียบร้อยเปิดทางให้เรา
อย่า อย่าอย่าอย่า
<laughs> เรียบร้อย เย้ ทับอวตารตรงไหนอะครับ
ก็พิมพ์ไปดิ พิมพ์อย่างเงี้ย
ต รงแชทเนี่ยเลยเหรอ
เออพิมพ์ไปดิ
ทับ อวตาร
แล้วก็พิมพ์แค่
อวตารเขียนไง
AVATAR
อวตารแล้วก็ X P เฮ้ย X G R อ่ะ enter เรียบร้อย
ได้ที่ XB นะ
ฮะ
ได้แค่2ตัว
อ้าว ไม่ใช่ลไหนลองใหม่เอา X G
เดี๋ยวมา
มาอีกตาหนึ่ง อีกตาหนึ่ง
KU นะเนี่ยเราเป็น KU กู้ควย
โอ้
จำได้ไหมครับสิงแสตั้งชื่อให้พี่เจ๋ง
ย จำได้จำได้
เป็นการตั้งชื่อที่เทพซ่ามาก ตั้งชื่อเขาในแอลว่าไว555
<laughs> หัวเราะหัวเราะ
หัวเราะได้ด้วยเทพซ่ามากครับ
เรียบร้อย1-0โลเย
มันหัว่เราะได้ด้วยนะมันเทพซ่าจริงๆ
จะร้องจะร้อง
ขอบอกไว้ก่อนว่ามันเทพซ่า
เฮ้ยศึกกันปั๊ม ใครโหดกว่ากัน
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นกันซีเปล่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วอู้หลุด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 อุ้ย เอาเอาเอา
เอ้ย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 
ขอบคุณขอบคุณ
เอ้ย
อุ้ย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  เฮ้ย ไอ้เอ้ย
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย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 
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
เรียบร้อยลองลุ้นโอ้เยโอ้เย โอ้ไม่พอใจเหรอไม่พอใจเหรอไม่พอใจเหรอ
ไม่พอใจเลย
ไม่พอใจเหรอไม่พอใจเหรอ
ไม่พอใจ ไม่พอใจเลยไม่มีความพอใจเลย มีการแย่มากเลยนะครับ Xbreaker นี่คนดูก็น้อยน้อย
น้อยอะไรอ่ะเออ
แย่มากครับ จานเลยนะ เขาเคยแบบฟันผู้หญิงแล้วทิ้งนะผู้หญิงก็เลยไปชอบคนชื่ออาร์ต
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อะไรอะอะไรไม่ต้องมาเฉยฉายหน้า
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เอออะไรอะไรของคอป
อะไร ไม่ต้องมาเฉยฉายนะเพื่อน
อะไรอะไรอะไรของคอป
มัน งานนะ ได้ข่าวว่าเพื่อนนี่ลอกข้อสอบคนอื่นจนตกไปอยู่ห้องอื่นเลยเหรอครับ
ใครครับใครใครใครอะไรครับ
เออผมมีเรื่องจะเล่าตอนผมสอบ ผมโดนตีตาราง OX บนหลัง
เบเทอร์ฮะ
ไอเบสแม่งตีตาราง OX
ว่าแล้ว
ไอเวน ตีตาราง OX เลยซักไม่ออกเลย ซักไม่ออกเลย ซักไม่ออกเลย
อุ้ยอู้
ดูดิวินในช่อดิเอ็กซ์
อุ้ย
อุ้ยโดนเขา
เฉียดไปสองรอบแล้ว
โดนคาน
ชนคานแล้วมันเฉียดเสาอุ้ย
เย้ เย้ เอ โอ้เย่เย่เอเย่เย่เอ อย่าเบียดดิ
โอ้เอาเฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยกดไม่ติดอ่ะกด spacebar ไม่ติดอ่ะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
องศาผิดพลาด
ลูกของผมลูกผม
เอ้ยโอ้
โอ้โอ้ชนคาน
เอ้ย
มันจะเด้งเข้าไหมมันจะเด้งเข้าไหม
อุ้ย
ต้องเจอเพื่อนที่เทพซ่าของเราฮะเขาทำนาน haxball มากมีคนหนึ่ง
เออ
แต่ทีนี้ไม่ค่อยได้ยุ่งกันละ
ใครก็ไม่รู้อ่ะ
ใครก็ไม่รู้ผมทอง
ชื่อคนบ้า
แล้วพอ ชื่อว่าแม็กหัวโนหัวเขาโนฮะ
หัวโล ตกบันไดทุกวัน
อุ้ยนั่นมันชื่อ skin ทำไมครับ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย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 อย่าบังดิอย่าบัง
หมดเวลา 5 นาทีอะ อุ้
อย่าบังดิ
ย อู้อู้
โอ้ยโดนคาน
อู้
เออเออ
เรียบร้อย3-2ไปซ้ำเติม เย้ เร็วครับ
แป๊บหนึ่ง
<laughs> เร็วๆดิ อย่านั่
ผมมาทวงครับผมไม่เตะ
น
ผมไม่เตะ ผมจะไม่เตะ
เร็วๆ
ไม่เตะเว้ย เฮ้ยบอสจำสูตรฟีฟ่าเราได้เปล่า
โอ้โห
จำสูตรได้เปล่า
เล่นบลาฟีฟ่า
จำสูตรเราได้เปล่า เตะเข้าประตูตัวเองฮะรำคาญโมโห 7-3เลยใช่ป่ะ 7-3 เป็น 7-0
10 กว่า 0อ่ะ
7-1ไม่ใช่หรอ 7-1
เออหนึ่งก็หนึ่ง
เอือ จริงๆบอสยิงได้แค่3นะนอกนั้นผมเตะทั้งหมด
เอ้ยเอ้ย เราต้องชนะอีกไม่กี่นาทีอีกไม่กี่วิก็หมดเวลาอีก 30 กว่าวิ
ไอ้ไอ้ไอ้ อุ้ยอุ้ย
เอ้ยเบียดเบียดกระเด็น
โอ้ยอย่าเบียดดิ
เบียดกระเด็นเบียดกระเด็นเรียบร้อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปังโอ้ยใช่ใช่
เรียบร้อยครับ4-2ชนะแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ไม่ต้องขยับแล้ว ไม่ต้องขยับแล้วไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับ
นี่แค่นี้ก็พอยังไงก็ชนะ ใครอะไรมา วู้มีคนซื้อเคสให้เราด้วยจ้ะ
ใครซื้อคะ
อ๋อเพื่อนเรา เย่ชนะ ก็สำหรับวันนี้จบแล้วสวัสดีครับคอปเตอร์ ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ